เคนโตตัวจิ๋ว แต่สเปคไม่ได้จิ๋วนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใส่ไปจนครบถ้วน นะครับ มีอะไรบ้าง เรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทางช่อง Phong DIY Channel นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ เคนโต ARC 251 นะครับ ตัวเล็กขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกนะครับ ติดรถไปไหนก็ได้นะครับใช้พื้นที่การวางการจัดเก็บน้อยนะครับผมพิกัด ก็อยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ ระบบการทำงานพื้นฐานก็คือยังมีให้เหมือนเดิมครบทุกฟังก์ชันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพันกระแทกพันยกนะครับ แล้วก็ระบบ Dual Punch นะฮะสวิตช์ start stop เปิดปิดเครื่องหรือตัดไฟหน้าเครื่องนะฮะเพื่อให้หยุดจ่ายกระแสนะฮะแล้วก็มีระบบ limit กระแส protect กระแสนะครับครบถ้วนเลยนะครับ ผมก็จะมาเริ่มนะครับ โดยการ แบตเตอรี่ผมเอาปากคีบไว้แล้วนะครับ ผมเราจะลองจิ้มสลับขั้วให้ดูนะฮะ ถ้าเรา ใส่ผิดขั้ว จะมีเสียงเตือนนะครับ เสียงบีบแจ้งเตือนมานะครับ หรือการคีบขั้วผิดนะครับ ก็คือจะแจ้งเตือนเรามานะฮะแต่สวิตช์เนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่ง stop นะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือคีบขั้วแบตก่อนเปิดเครื่องนะครับ ก็คือเราปิดเครื่องก่อน ผมจะปิดเครื่องก่อน นะครับ ถ้าปิดเครื่องอยู่เนี่ย ถ้าเราคีบขั้วผิดนะครับ มันก็จะดัง นะฮะคีบขั้วผิดมันก็จะดัง แล้วก็มาคีบขั้วให้ถูกต้องครับ คีบขั้วให้ถูกต้อง เช็คปุ่มการใช้งาน Start Stop นะให้อยู่ตำแหน่ง Stop ผมเปิดเครื่องละนะครับ เครื่องก็จะโชว์เป็นแรงดันของแบตเตอรี่ตอนนี้นะ12.1 โวลต์นะเราก็ยกสวิตช์สตาร์ทขึ้นมาได้เลยนะครับ เราก็เร่ง ปรับแอมป์ขึ้นไป นะครับ <coughs> เดินกระแส ทดสอบอยู่ที่ 10 แอมป์ แบตเตอรี่ลูกนี้ 100 แอมป์ผมเดินกระแสทดสอบอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ เปิดระบบพันกระแทกขึ้นมานะฮะหมุนขีดแดงขึ้นไปอยู่ที่ 12 นาฬิกา นะครับ หมุนขีดแดงขึ้นไปอยู่ที่ 12 นาฬิกา นะฮะเข็มก็จะวิ่งอยู่ระหว่างพันยกพันกระแทกก็อยู่ระหว่าง 10 แอมป์กับ 0 เราไม่อยากให้ตกลงไปที่ 0 นะฮะเราเล่นพันยกขึ้นมา เราดึงพันยกขึ้นมา ให้อยู่ที่ 5 แอมป์ ตอนนี้เราก็จะเห็น ว่าเข็มกระดิกอยู่ที่ 5 กับ 10 แอมป์นะครับแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ Duo Punch นะครับ เราโยก Duo Punch ขึ้นมาเนี่ย กระแสมันจะร่วงลงไปนะครับ กระแสจะร่วงลงไปก็ให้เราเร่งขึ้นมาให้อยู่ที่ 10 แอมป์เหมือนเดิม เราจะเห็นว่า เข็ม ขณะที่เป็นระบบ Duo Punch เนี่ย เข็มจะกระดิกรัวๆ เข็มจะกระดิกรัวๆก็คือสร้างความถี่ซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นความถี่ซ้อนความถี่ขึ้นมานะครับเป็นพันซ้อนพันขึ้นมานะฮะ ก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนของแบตเตอรี่นะครับก็จะ ทำให้ร้อนน้อยลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานก็จะเป็นไปตามนี้ครับ พันยกนะฮะ พันกระแทกพันยกนะครับตัวนี้ปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับเปิดปิด การจ่ายไฟหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบ Duo Punch หรือพันซ้อนพันนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราหยุดใช้งานนะฮะอย่างหยุดใช้งานระบบ Duo Punch นะครับเราก็ลดแอมป์ลงไปก่อน ลดแอมป์ลงไปก่อน ลดแอมป์ลงไปสุดเลยก็ได้ปิด Duo Punch ขึ้นมาแล้วค่อยตั้งขึ้นมาใหม่ นะเพราะว่าถ้าเราไปปิด Duo Punch เลยเนี่ยแอมป์มันจะ peak ขึ้นมาสูง นะครับ แอมป์มันจะ peak ขึ้นมาสูงแต่ระบบพันกระแทกเนี่ยเราสามารถปิดได้เลย ปิดให้ดังแก๊กได้เลยตัวนี้ก็ลดลงได้เลยนะครับก็จะอยู่ที่10แอมป์เหมือนเดิม นะฮะตัวนี้เนี่ย จ่ายกระแสสูงสุดได้50แอมป์นะครับผมแนะนำให้อยู่ที่50แอมป์แต่ระบบ limit กระแสตอนนี้ก็คือจะตั้งอยู่ที่ประมาณ40นะเห็นไหมฮะ40 40เกือบ50มันก็จะตัดลงมานะฮะพอเราเร่งขึ้นไปเนี่ยปื๊ดเนี่ยมันก็จะตัดลงมาเหลือว่า27นะครับถามว่าเราเร่งเพิ่มอีกได้ไหมเร่งได้ครับจากระบบเนี่ยระบบ limit กระแสเนี่ยเราก็เร่งขึ้นไปอีกได้ นะครับ เร่งขึ้นไปอีกได้ จนถึง50แอมป์เลยนะฮะ ใช้งานได้ 50 แอมป์เต็มครับ แต่การทำแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็ 10%ของความจุแบตเตอรี่นะฮะ เวลาที่เราทำแบตเตอรี่ 10%ของความจุแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ 200 แอมป์เราก็ใช้อยู่ 20 แอมป์ 20 แอมป์เปิดพันกระแทกใส่นะครับ แบตก็จะไม่ร้อน หรือร้อนน้อยลงครับ ร้อนน้อยลงอุณหภูมิต่ำลงนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเดินกระแสได้นานขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ นะระบบการใช้งานก็ ครบถ้วนอย่างที่บอกนะครับ พันกระแทกพันยก ระบบ Duo Punch นะฮะ มีระบบตัดจ่ายไฟหน้าเครื่องนะฮะมีระบบ protect กระแสและ limit กระแสนะครับ สายพร้อมปากคีบผมมีให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะ จอวัดแอมป์เป็น แบบเข็มอนาล็อกนะฮะ ตัวนี้ผมก็จะใช้ clamp meter calibrate ให้มันตรงไปเลย นะครับ จะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ การสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องเทนโตรุ่น ARC 251 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ